ตกได้ตกดี จะเอ๋นั่งดูฝนตกเหรอลูก นั่งดูฝนตกเหรอไม่นอนเหรอ ค่ะมื้อนี้ฝนตกเบิดมือเนาะค่ะ เอาของเก่า มาแกงสายบัวค่ะ กับไข่มดแดง ตกได้ตกดีค่ะตกเบิดมือเบิดเว้นฝนก็ได้ออกไปใส่บ่ได้ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ กินอาหารสูงอีกแล้วมื้อนี้ วันนี้กินน้ำพริกปลาทูค่ะ อันนั้นต้มกะหล่ำกินกับน้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิ แต่เราแกงสายบัวอยากกินแกงสายบัว แกงสายบัวใส่ไข่มดแดงเหมือนเดิม ใส่แม่เป่ง ใส่ไข่มดแดงใส่แม่เป่งคือเก่าล่ะค่ะ ว่าที่แกงใส่ปลาบ่มีปลา ฝนตกเบิดมือค่ะเลยบ่มีปลาแกงมื้อนี้ ตกตั้งแต่ตื่นขึ้น ก็เลยต้องแกงสายบัวใส่ไข่มดแดงเอา บัวบ่แม่นบัวแดงบ้านเฮาเนาะค่ะ เป็นบัวขาว กรุงเทพกินแต่บัวขาวบ่มีบัวแดง แต่ก็แกงแซ่บคือกันค่ะ แกงแซ่บ แซ่บกว่าบัวแดงนะ ลางคนมักเนาะค่ะ ใบแมงลักนี่ปลูกในต้นได้กินตลอดเด้อค่ะ บ่ลำบากซื้อ ไปตลาดบ่ได้ก็เก็บของในบ้านกินได้ค่ะ เสร็จแล้วอร่อยอร่อย แกงบัวใส่ไข่มดแดง ว่าสิแกงใส่ปลาบ่มีปลาค่ะ ฝนตกเลยอดเลย จริงๆว่าสิแกงใส่ปลาค่ะ สายบัว พอดีฝนมันตกเนาะค่ะ ก็เลยต้องเอามาแกงใส่ไข่มดแดง เอาของเก่านี่ล่ะออกมาแกง เพราะว่ามันมีอยู่เนาะค่ะ แกงใส่ไข่มดแดงก็แซ่บคือกันล่ะสายบัว กับข้าวมื้อนี้แกงฟักค่ะ แกงต้มจืดฟัก กินน้ำพริกปลาทู นี่ก็คือปลาทูที่เฮาทอด อันนี้คือผักต้มกินกับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิเลยค่ะ ก็จบคลิปไปแค่นี้แหละเนาะค่ะ พระเอกก็คือแกงสายบัวนี่แหละ แถมท้ายด้วยลูกสาว ยามเข้าครัวมานั่งเฝ้า มานั่งเฝ้าแม่เฮ็ดกับข้าว เนี่ยแหละ มานั่งเฝ้านี่อยู่จั่งซี้แหละ เวลาเฮ็ดกับข้าว ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ